Welcome back to my channel BIKERINSPIRE วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในไรเฟิล PCP ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำระดับแข่งขัน นั่นก็คือ Ataman M10 Rifle ปืนลมคุณภาพจากรัสเซียที่นักยิงหลายคนยกให้เป็นปืนสายลุยที่เชื่อถือได้มากที่สุดรุ่นหนึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาไรเฟิลที่ทั้งสวย เท่และแม่นแบบสุดๆ ต้องบอกเลยว่า M10 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากที่สุด เริ่มจากงานภายนอก Ataman M10 มาพร้อมดีไซน์โครงสร้างแบบ tactical ที่ดูบึกบึนวัสดุหลักเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยาน CNC ทั้งตัวทำให้ปืนเบาแข็งแรงและทนทานต่อการใช้งานหนักกระบอกลมเป็นแบบขนาดใหญ่ให้ปริมาณลมเพียงพอสำหรับการยิงต่อเนื่องโดยไม่ต้องเติมบ่อย ส่วนลำกล้องเป็นแบบ match grade เคลือบคุณภาพสูงลดแรงสั่นสะเทือนและช่วยให้ความแม่นยำคงที่มากขึ้น มาดูภายในกันบ้างระบบภายในของ Ataman M10 ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดเพราะเขาใช้ระบบค้อนและวาล์วที่ปรับแต่งมาอย่างละเอียดทำให้แรงลมออกมีความคงที่ทุกนัด เครื่องยิงนุ่มลื่นไม่สะดุดและยังรองรับการปรับแรงดันเพื่อให้เหมาะกับลูกกระสุนและสไตล์การยิงของแต่ละคน ชุดทริกเกอร์ 2 จังหวะสามารถปรับน้ำหนักให้เบาหรือหนักได้ตามใจทำให้ผู้ยิงควบคุมจังหวะได้ง่าย และลดโอกาสยิงพลาดได้มาก ด้านประสิทธิภาพ Ataman M10 โดดเด่นเรื่องความแรงและความนิ่ง สามารถทำความเร็วลูกได้ในระดับแข่งขันและยังคงความสม่ำเสมอจากนัดแรกถึงนัดสุดท้าย ระยะหวังผลประมาณ 50-100 เมตรยิงได้แม่นแบบกลุ่มแคบมากเสียงยิงค่อนข้างเงียบเมื่อติดเก็บเสียง และแรงถอยแทบไม่มีเหมาะทั้งการยิงเป้ายิงสนาม หรือแม้กระทั่งงานแข่งขันจริงจัง สุดท้ายนี้ Ataman M10 คือไรเฟิลที่ผสมผสานความแข็งแรง งานประกอบพรีเมียมและความแม่นระดับมืออาชีพใครที่ต้องการปืนลมที่ปรับแต่งง่าย ยิงสนุกและทนทานยาวๆรุ่นนี้ถือว่าไม่ควรพลาดเลยจริงๆ หากคุณชอบสาย tactical ที่ยิงแล้วรู้สึกมั่นใจ M10 จะทำให้คุณประทับใจตั้งแต่นัดแรกแน่นอน ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้าในช่อง BIKERINSPIRE.